กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมนะ มีข่าวสารเกมใหม่นะที่จะเปิดวันที่ สิบสี่ นี้นะฮะที่พวกผมรอกันมานานแล้วนะฮะยังไงก็ก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะยังไงก็ปีใหม่แล้วขอทุกท่านมีแต่ความสุขเจริญเนาะเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมจะมาเล่นแทนเกม ภูตถังซานนะเพราะว่ามันเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เหมือนกันภาพสวยกว่า Turn Based ด้วยนะฮะ แล้วก็สัญญากับน้อง แวบแล้วด้วยว่าจะพาเล่นเกมนี้นะแล้วก็จะพาคนในช่องนะสมาชิกทุกท่านเล่นเกมนี้ด้วยนะใครมีตังก็ทุ่มทุนได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยนะภาษาไทยด้วยนะ ยังไงก็เป็นเกมระบบที่ชื่อเกมเนาะบอกชื่อก่อนแล้วกัน Jade Dynasty New Fantasy นะฮะเคยเปิดที่เซิร์ฟจีนมาก่อนแล้วนะฮะ จะ ซี บี ที วันที่ สิบ สี่ มกราคมนี้มีภาษาไทยนะฮะแต่มันไม่ได้เปิดจริงนะอ่าผมพาเล่นก่อนเฉยๆนะครับผม แล้วก็ เกมมันจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะคล้ายๆกับถังซานนั่นแหละนะแต่ว่าวันที่ สิบสี่ มันจะเป็น ซี บี ที สิบสี่ นะฮะ อ่า อย่าเข้าใจผิดนะว่ามัน Open Beta แล้วนะ คือมันจะให้ ซี บี ที ก่อน เดี๋ยวก็คงพอ ซี บี ที เสร็จวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมก็นับไป เจ็ด วันประมาณ สิ้นเดือนน่ะไม่สิ้นเดือนก็เดือนอ่ากุมภาพันธ์ได้เล่นแน่นอนเกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา ซี บี ที กันนะฮะแล้วก็ระบบตัวเกมก็จะเป็นแบบ Turn Based เนาะมีเลือกแปดสำนักนะฮะเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบสำนักไหนนะฮะ อ่า แล้วก็มันจะมีการล็อกเพศในบางสำนัก แล้วก็มีระบบ co-op ล่าค่าหัวทราบอากาศจะมีกลางวันกลางคืนนะฮะแล้วเสียงพากย์นะ ดีมากนะเกมนี้แล้วก็มี raid boss ด้วยนะ อืมแล้วก็ มีเปลี่ยนชุด costume costume เนี่ยแล้วก็ gameplay สวยมากนะเดี๋ยว เพื่อนๆจะได้เห็น gameplay ของมันเนาะ อันนี้ก็ให้ดู gameplay ไปคร่าวๆก่อนนะใครที่อดทนไม่ไหวก็เล่นเซิร์ฟจีนก่อนแต่ว่ามันยุ่งยากในการ สมัครเนาะ เออก็เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทย ซี บี ที วันที่ สิบสี่ นะฮะ สิบสี่ ก็อาจจะ ซี บี ที ประมาณ เจ็ด วันนะฮะหรือไม่ก็ สาม วัน อ่าหลังจากนั้นได้เล่นแน่นอนมันอ่าเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนั้นแหละนะฮะ เนี่ยระบบฉากต่อสู้ตอนนี้นะจะเป็นแบบแนวแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ ภาพสวยแล้วฉากสวย อ่า มันก็สอนนะอ่า เอ็น พี ซี มันก็สอนนะฮะ คือดูอ่ะผมตอนแรกผมเห็นเฮ้ยแม่งภาพโคตรสวยแล้วคิดดูดิ แล้วมันเป็นภาษาไทยแล้วนะ ถ้า Open Beta เปิดจริงปุ๊บเป็นภาษาไทยปุ๊บเมื่อไหร่ก็ มันแน่เพราะว่าเราอ่านอ่าอ่านภาษาได้ง่าย แต่ว่าการแปลภาษาไทยมันอาจจะงงๆหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ เกมนี้สามารถเล่นแทน ถังซานได้เลยนะ ถังซานนี่ถึงกับ ตกกระป๋องไปเลยนะเพราะว่ารวมเซิร์ฟไม่พอนะแถม เออเติมเงินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะต้องเติมเงินแข่งกันนะถึงจะเป็นเจ้ายุทธภพ <laughs> ของเกมจีนเนี่ย เล่นฟรีเล่นได้แต่แต่ว่าเล่นแล้วมันไม่ผ่านต้องรอเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะไรเงี้ยเนาะ อ่าแต่เกมเนี้ยโอเคเลยครับผมเนี่ยแนวการ turn-based จะเป็นอย่างนี้เลยครับเอาวงอาวุธใส่อย่างเงี้ยอัตโนมัติเนาะ ผมก็เอาพวกภาพ gameplay มาให้ดูว่าภาพมันสวยขนาดไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆนะฮะเวลาผมลงคลิปหรือว่าพาเล่นเกมอะไรก็จะได้ไม่ไม่เออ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 นะฮะ จะไม่ต้องถามว่าเอ้ยพี่ครับมันยังไงยังไงนะฮะ ก็มาเล่นด้วยกันเลยนะฮะ เดี๋ยว ซี บี ที วันที่สิบสี่เนี่ยเตรียมตัวเลยแล้วถ้าเปิดจริงผมก็ stream แน่นอนครับเกมนี้นะฮะผมชอบแนวพวกจีนอยู่แล้วนะกำลังภายในแล้วก็เป็นระบบที่ผมชอบนะ วิ่ง เอ็ม เอ็ม โอ ปุ๊บแล้วก็ อ่ามาเป็น turn-based ต่ออะไรเงี้ยเนาะ ชอบมากแล้วเป็น สาม ดี ด้วยนะแล้วดูภาพดิ ไม่ได้แพ้ถังซานจะบอกให้นะ เนี่ย gameplay มันเป็นแบบนี้เลยนะท่านที่ตอนแรกผมว่าจะเล่นอยู่แต่ว่ามันเข้า เข้าสมัครไม่ได้จริงๆเนี่ยลำบากด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยนะ ซี บี ที ก็ จากประสบการณ์นะที่เล่นมาอย่างยาวนานก็ หลังประมาณ ซี บี ที สองอาทิตย์นั่นแหละครับท่านก็มันมาวันที่สิบสี่ใช่ไหม อ่าสิบสี่ก็นับไปสองอาทิตย์ก็ประมาณ อ่าปลายเดือนไม่ปลายเดือนก็ขึ้นนู่นเลยกุมภาพันธ์เนี่ยก็คงจะให้เราเล่นนะฮะ บอกเลยนะใครจะเล่นกับผมเกมนี้ผมพาเล่นน่าจะยาวยาวมากด้วยเพราะว่า ถ้าเกมมันไม่เหมือนถังซานแบบมาบีบข้ามเอ่อรวมเซิร์ฟอะไรเงี้ย ผมอยากให้เซิร์ฟนึงให้มันเยอะกว่าถังซานนะแล้วก็ เดี๋ยวเรามานัดกันว่าเราจะเล่นเซิร์ฟไหนดีอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นเพราะว่าแนวเนี้ยผมชอบแต่ถังซานมาทำให้ผมผิดหวังตรงที่ว่า เออ คนคนที่อยู่ข้างกายผมก็หายไปหมดเนาะไม่มีใครเล่นกับผมเลย stream คนมาเหลือจะสี่สิบห้าสิบคนอะไรเงี้ย เออ เออทิ้งผมไงทิ้งผมผมก็ทิ้งคุณเหมือนกัน <laughs> ผมไม่มีคนดูผมก็จะทำเกมทำไมใช่ไหมผมเป็นทำ YouTube เป็นอาชีพเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าใจด้วยถ้าพวกท่านยังสนับสนุนผมอยู่ผมก็ยังเล่นอยู่นะ แล้วถังซานมันประจวบที่มันรวมเซิร์ฟด้วยแล้วก็ โหสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วยังจะมา เออแล้วผมไม่ได้เติมเป็นหมื่นนะผมเติมแค่พันกว่าบาทเอง ส่วนเกมนี้ก็นี่ครับ gameplay ประมาณนี้เลยนะดูดิฉากแม่งอลังการนะ ผมนึกว่าผมอยู่ในโลกของแฟนตาซีนะ แล้วผมเป็นคนชอบดูหนังจีนแล้วก็ชอบเกมแนวจีนแบบนี้ด้วยนะ อย่างสามก๊กเนี่ยมันเล่นหลายภาคแล้วไงมันก็เบื่อใช่ไหมแต่เนี่ยมันมีแบบแนวใหม่ๆบ้างนะ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นของอะไรนะ เออไม่รู้เป็นหนังเรื่องอะไรนะเกมนี้ แต่รู้แต่ผมบอกเลยว่าภาพแม่งสวยมากนะ เลือกได้แปดสำนักนะไม่รู้ว่ามีสำนักอะไรบ้างนะแปดสำนักเลยนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะเลือกสำนักกระบี่อยู่แล้วนะผมชอบ แนวกระบี่อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้ดู gameplay ไปก่อนนะยั่วน้ำลายไปก่อนนะ ยั่วน้ำลายให้คันกันก่อนนะ ก็เกมนี้จะเปิด ซี บี ที นะฮะไม่ใช่ Open Beta นะฮะ อดใจรอนิดเดียวครับไอ้พวก ซี บี ที มาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มา คือที่มี ซี บี ที มาอย่างเงี้ยผมว่ามันดีแล้วเพราะว่า ถ้าไม่มี ซี บี ที มาเลย มันจะไอ้นี่ครับผมเกมมันจะมีบั๊กบ้างอันนี้บ้าง เดี๋ยวอันนั้นบ้างเดี๋ยวนี่บ้างเนี่ย ผมว่า ซี บี ที ดีแล้วนี่ดูระบบการฉากต่อสู้เนี่ย เห็นไหม ก็ไม่ได้ยากนะฮะ เกม turn-based ของเรา ดูดิฮะท่าไม่ตายวิตัวนี้ตัวฮิวเนี่ย ถ้าเป็นผมผมจะไม่เลือกนะไอเนี่ยสำนักอักษรอะไรเนี่ยใช่ไหม เออถือผู้การนี่มันยังไงไม่รู้อ่ะ เป็นผมนี่ผมเลือกสำนักดาบเลยนะฮะ เอาแบบเท่ๆเลย ล็อกเพศเป็นบางสำนักนะฮะ สไตล์ผมไม่ชอบไม่ชอบเล่นผู้หญิงอยู่แล้วนะชอบเล่นผู้ชาย นะฮะ แล้วก็ฝากเกมอีกเกมหนึ่งไว้ด้วยนะที่ผมกำลัง stream อยู่นะช่วงนี้ผมขออภัยนะบางคนยังไม่รู้ว่า เออผมกักตัวเนี่ยมีความเสี่ยงสูงกับไอ้คนที่ติดโควิดมาเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ ผ่านพ้นอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ปกติแล้วต่อไปก็ อีกยี่สิบวันนี้ผมก็จะลุยเกมยาวๆเนี่ย โอ้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเพราะว่า เราทำงานอาชีพนี้เป็นเป็นอาชีพหลักเนาะ ถ้าเราหายไปสิบสี่วันไปกักตัวโอ้โหแม่งที่โรงพยาบาลตายนะใครยกคอมไปได้ไม่มีไม่ให้ โรงพยาบาลนครราชสีมาก็เต็มหมดแล้วนะ ค่อยไปอยู่โรงแรมนู่น อ่ะมาดูเกมต่อนะฮะ เฮ้ยมันทำมาดีมากมันให้เลือกตัวละครหลักเราด้วยนะแต่งหน้าแต่งตาจะเอาทรงผมไหนหน้าตายังไงนะครับผมเนาะ ค่อนข้างจะดีมากแล้วนางเอกแม่งโคตรน่ารักนะไม่ใช่คนนี้นะ เออคนที่เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ภาพทิ้งภาพหน้าปกไว้นะภาพโคตรสวยย้ำกันอีกทีนะฮะ Jade Dynasty New Fantasy นะฮะเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟไทยนะเซิร์ฟ SEA มีภาษาไทยนะฮะกำหนดเปิดนะฮะไม่แน่ใจนะว่าหลังจาก ซี บี ที สองอาทิตย์ติดตามข่าวสารได้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจ อ่าทิ้งลงทะเบียนมาให้ด้วยนะแล้วก็ลงทะเบียนกันเยอะๆมาเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะพาเล่นนะเกมนี้นะครับผมเนาะ มาเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะยาวๆนะแทนถังซานไปเลยนะเกมนี้ไม่งอเลยครับถังซานนะมีเกมนี้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าระบบถ้าเหมือนถังซานก็เตรียมตัวทำใจนะฮะก็ น้องแวบก็คงจะได้เล่นกับผมเนี่ยสักทีนะฮะ ก็สัญญาแล้วจะเล่นด้วยกันแล้วก็เป็นแบบเกมแบบต่อสู้เนาะแนว turn-based นะฮะผมมีให้เลือกแปดสำนักนะฮะมี co-op dungeon สัตว์เลี้ยงสภาพอากาศกลางวันกลางคืนสนามประลองกับ arena นั่นเลยครับผม raid boss อ่ามีวิชาตัวเบากระโดดไปโดดมาได้ด้วยนะแล้วก็ดูนะครับผมภาพแม่งโคตรสวยนะ ผม stream อยู่แล้วนะเกมแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะแล้วแถมแม่งเป็นอันนี้ด้วยนะ ภาษาไทยแล้วแบบเป็นเกมจีนนะที่ผมชอบไปแล้วนะ หายเหงาเลยไม่มีถังซานก็เล่นแต่นี้แทนแล้วกันนะผมเนาะ อ่าเดี๋ยวก็กรอบ gameplay ดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวเรา อ่า หาดูฉากสวยๆก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูตัวละครนะอ่ะ อันนี้ดูอะแค่ตัวละครนะ ดูดิไม่อย่างสวยอะไม่รู้ว่ามันจะให้เล่นใน BlueStacks หรือเปล่านี่ดูกระบี่ที่ผมอยากได้นี่ไงเป็นไง โอ้โหดูแต่ละองค์ครับผม อีอย่างสวยนะฮะดูตัวอืมอันนี้ธนูนะแก ดูแต่ละตัวนะครับผม นี่ครับโอ้โหโดนใจมากกระบี่นะฮะ เฮ้ยอันนี้เท่ดีว่ะ พระอาจารย์นะฮะ เป็นไง เป็นไงครับผมอันนี้ขุยมาร สวยดีนะอันนี้อุ้ยเท่มากครับผม เกมนี้ถ้าถ้าไม่ติดแบบว่ามันแบบเข้ายากนะผมเล่นเซิร์ฟจีนก่อนแล้วอันนี้แม่งเสือกเข้ายากนะเข้าลำบากมาก ไม่เป็นไรฮะรอเล่น ซี พี ที เลยทีเดียวนะผม มั่วไปด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเกมเอ่อเดี๋ยวไปหา tier list มาให้นะแต่ว่าคงไม่น่าจะมีนะดูทรง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะเกมมันน่าเล่นมากนะฮะ เออเรามาใส่สุดจัดเต็มกันเตรียมเงินไว้เลยนะเติมรายเดือนรายวันก็ว่าไปนะฮะ ยังไงก็ ขอบคุณด้วยที่รับชมคลิปจนจบนะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้แล้วก็เกมดีๆแบบนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยว stream เกมต่อแต่หัววันเลยนะ ใครจะร่วมเล่นกับเกมของผมที่มาใหม่ก็สาวๆน่ารักมาก แจกเยอะด้วยนะขอให้เกมนี้ไม่รวมเซิร์ฟเหมือนถังซานหรือไม่มั่วเหมือนถังซานนะ ยังไงก็เขาทดสอบก็ไม่คงไม่มี bug แล้วนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ เอาข่าวมาบอกกันคราวนี้เนาะสิบสี่เจอกันนะครับสวัสดีครับผม